เราก็จะมารีวิว
เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ตัวปั๊มตัวปั๊มเราจะเอาไปปั๊มให้เพื่อนๆด้วย
ตัวปั๊มซื้อมาเท่าไหร่คะลูก
เป็นลูกหมาค่ะ
เป็นรูปหมายังไงคะ เป็นรูปหมาอันนี้ก็คือตลับนะคะ ส่วนตายางปั๊มเขามีให้เรากี่อันคะลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ซื้อมาจากร้านอะไรคะลูก
ร้านนินจาน้อยช็อป
นินจาน้อยช็อปก็คือร้านนี้จะมีขายของทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ เอ้า เปิดเห็นกางเกงในหมดแล้ว สาวน้อย อ่าเรามารีวิวกันเลยค่ะ
แกะกันเลยนะ
นับหนึ่ง สองสาม
ว้าว
ว้าว โอ้กระเด็น
เขาให้ประกอบเอง
เขาให้ประกอบเองแบบไหนคะ
เอามันดาว
ดาวก็ต้องหารูปดาวประกอบ รูปดาวก็ต้องประกอบรูปดาวใช่ไหมคะ อย่างรูปดาวก็ต้องใส่รูปดาว จริงจังไปหรือเปล่า จริงจัง
ต่อไม่ได้มันมีรูให้ด้วย
หนูก็แค่ทำให้มันตรงรู แค่นั้นนะลูก
เดี๋ยวหนูเปิดว่ามันสีแดงค่ะหมึก
เหมือนเป็นสีแดง เอาใส่เลย ใส่ให้ตรงรู
อันนี้วงกลม
นี่นะคะ แม่จะกดลงไป ได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่คงต้องช่วย
มาช่วยค่ะ
ช่วยตลอด
ต้องช่วยทุกอันฟังด้วยกัน
หลังจากที่คุณแม่ช่วยใส่ช่วยประกอบช่วยต่อจนเสร็จแล้วนะคะ
ได้แล้ว นั้นเรามาปั๊มสองฝั่งเลยค่ะ อันนี้เป็นพี่หมีก่อพี่แมวค่ะ พี่แมวเราจะปั๊มฝั่งนี้
ฟิง โอ้โห สวยมากเลย
แต่มันไม่ติดของปั๊ม
มันติดอะลูก ลูกกดปั๊มเยอะเกิน พี่แมวฟุ้งฟิง
ไป
เอาวางไว้บนนี้หนุกปั๊มแล้วเดี๋ยวที่นอนเปื้อน
หกหรือเก้าบาท
ยี่สิบบาทลูก
ยี่สิบบาทโหถูกอ่ะ
ถูกตลอดแล้วไม่ได้จ่ายเองอะถูกถูกถูก ต่อไป
ปั๊ม นี่ค่ะ
รูปอะไรคะ
รูป รูปปีใหม่
รูปปีใหม่ กดเบาๆค่ะลูก ปั๊มลงไป ฟิง ว้าว สวยมาก ชัดเจนไปเลย
แต่อันนี้หนู ปั๊มกับหัว
ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยเนี่ย
จับกระโปรงดีๆที่ลูก
ต่อไป เราปั๊ม นี่เป็น
รูปอะไรคะ
พี่หมีเกาะ พี่หมีเกาะป้าย พี่หมีเกาะป้าย
มันจะเป็นรูปตามนี้เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ตรงเท่าไหร่ลูกไม่ใช่ ลองดูสิคะว่าจะตรงไหม ไหว ฟิง โอ้โห สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้ากดเบาๆแล้วจะสวย อันนี้น้องซีกดแรงไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะกดให้ดูกด แค่เบาๆแบบนี้นะคะ เอ เห็นไหมคะ
โอ้ยกระหัวกระหาง
กรอบก็จะไม่ กรอบก็จะไม่เลอะเทอะแบบนี้นะคะ ค่อยๆกดเบาๆ
เอ้ยแม่จะอยากกดเยอะอยากกดเยอะ
อ่า ให้น้องซีลองกดเบาๆบ้างนะคะ
มันต้องกดแรงไม่งั้นมันไม่เต็ม
ตามใจ ชี้ ฟิง
ดาว เราจะปั๊มเป็นตัวโดน เอ๊ะทำไมเขาติดมาไม่ตรงอ่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรนะคะ
ขยับได้ลูก ปล่อยดิ ปล่อยค่ะ จับสีเหลืองๆให้แม่
ปั๊ม
อ่ะ
มันใช้มือลบได้ค่ะเมื่อกี้
อืม
มือเดียวมันลบได้
นี่มือเปื้อน อ่ะกดปั๊มไปเลยค่ะ ฟิง ฟิง สวยงามมาก ครบหกอัน เดี๋ยวคุณแม่จะไล่
เดี๋ยว
ไล่ให้ดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง เริ่มจากรูปแรก จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่ปากกาไปยิงฉุบก่อนถ้าใครชนะได้ปั๊มก่อนเป็นตัวโดนแบบนี้
อ่าหนึ่งสองสามยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิง ฉุบ
แม่ชนะแม่ปั๊มไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ต่อไปยางยิงยาวใหม่ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
จบ
แม่แพ้ค่ะ อ่ะเอามา ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ
ชบ เอา
ทำไมออกช้า
หนูชนะอีกแล้ว
อ่าโอเค
ตามเราอีก ชนะอีกแล้ว ต้องเล่นให้จบ ครบ ทุกอัน
อ่าต่อไปค่ะยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ
ชบ
เย้แม่ชนะ แม่ได้ปั๊มแล้ว แม่ปั๊ม
ทำกับหัวกับหาง
แม่จะปั๊มต่อกันให้คุณผู้ชมดู
เฮ้ยต้องเอาหัวไว้บนนี้
ไม่เป็นไร คุณผู้ชมเห็นฝั่งแม่ นี่ ฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คุณแม่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นให้ครบเก็บไว้ก่อน
เหลืออีก สองอัน อันหนึ่งสองสามยางยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อันนี้เหรอ จบ
น้องซีชนะ
ปั๊มไปแล้ว
อันสุดท้าย
โอ้ย
อันสุดท้าย
อันไหนหัวใจ
จ้ะ ยางยียาวปากกระเป๋ายิง
ยิง
ชุบ
ชอบ
แม่แพ้
ดินนะ ดูเก๋อเอา
อืม
เด็กแป๊ะแปะ
ไปพอ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเห็น ตัวนี้ชัดไหมคะ
ชาร์จลูก
ตัวอื่นก็ชัด
อ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
กดได้กดแชร์ถ้าใครอยากได้ ต้องไปร้านที่ ชื่อว่าร้านลินจาชอบ
นินจา
จ้าชอบ
น้อย ชับ มาถึงพิษโลกเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กับน้องแฟนซีจะพาไป